หอมปากหอมคอและพระพิรุณพ่อพระพายแม่พระพาย ขอบคุณเจ้าค่ะ ที่เอาบททดสอบมาให้ ลูกๆแต่ละคน ไม่งั้นก็ไม่ได้ทำข้อสอบ ไม่งั้นก็ไม่รู้ตัวเองว่าทำข้อสอบผ่านหรือไม่ผ่าน ว่าเป็นนักเรียนพร้อมที่จะเลื่อนชั้นได้หรือไม่ นี่คือนักเรียนของพุทธะค่ะ ต้องรับได้ทุกสภาพ ตายแค่นั้นเป็นเดิมพัน ตราบใดยังไม่ตายก็ต้องทำข้อสอบต่อไป นู่นกดคุณแม่นะเห็นไหมนะปลิวไสวอยู่นะ เห็นไหม นอนอยู่ใต้ต้นสนถ้าโค่นทับเมื่อคืนก็ตายกันหมดละ เมื่อคืนลมแรงมาก ลมแรง เมื่อคืนคุณแม่ก็ไม่ได้ขี้มุ้งลงหรอก ก็ผ้าห่มคลุมก็หลับเฉย เช้า 22 มีนา 64 ค่ะ เช้านี้ ดูเส้นทาง ขอบคุณเจ้าหน้าที่ป่าเพิ่นทำทางรอบป่าสน ก็ได้อาศัยเส้นทางนี้สร้างบารมีเดินจงกรม เหมาะมากเลย เหมาะมากๆ คุณแม่มาธุดงค์ที่นี่ นี่เป็นครั้งที่ 4 แล้วค่ะ รุกขเทวาที่นี่คงจะอิ่มบุญกันสนาเสนือนแล้วเนาะ เอาบุญมาฝากท่าน แล้วมาเอาบุญแผ่ให้ดวงวิญญาณทหารกล้าทั้งหลายได้ไปสู่สุคติด้วย ง่ามหนังสติ๊กใหญ่ นี่วิธีเก็บภาพ ง่ามหนังสติ๊กใหญ่ ต้นไม้แต่ละต้นดูค้าเขาหลากหลายสไตล์ พร้อมจะเป็นอุปกรณ์ให้คนได้เรียนรู้ นู่นก็อาจารย์ใหญ่ ตอนเด็กๆคดงอแงะงอแงงี่เง่า พอโตขึ้นเป็นหนุ่มสาวก็เริ่มรู้ความ ไม่เป็นภาระทางใจแก่พ่อแม่ นี่เปรียบเหมือนคนนะ เปรียบเหมือนคนนี่ตอนเป็นเด็กเนี่ย งอแงเอาแต่ใจตัวเอง พอไปเรียนรู้ทางธรรมแล้วเข้าใจว่าอะไรผิดอะไรถูกก็ตั้งใจให้ตรงถงดิ้งไปเลย ใครจะน้อมเอาธรรมชาติเป็นอาจารย์ใหญ่สอนตัวเองก็ได้ไม่แปลก เนี่ย เห็นไหม ต้นไม้ทั้งป่า ทำไมไม่เหมือนกัน ต้นตรงต้นคดต้นงอ เหมือนกันหลากหลายจิตใจคนไม่เหมือนกัน คนที่เขารักใฝ่ดีเขาก็ตรงตั้งแต่เด็กๆ ไม่ต้องให้พ่อแม่หรือพี่น้องมาหนักใจ เดินทางตรงเองได้ล่องแรงล่องแรง แม้ไปอยู่ในชุมชนกลุ่มใดสถาบันใดเป็นนักเรียนหรือเป็นพนักงานบริษัท ก็ไม่เป็นภาระแก่ผู้จัดการหรือใครก็แล้วแต่นี่เขาเรียกว่าคนดีมาแต่เกิดดีโดยอัตโนมัติ ถ้าคนมันคดเหมือนเลวอัตโนมัติเลวมาตั้งแต่เกิด เนี่ย ตั้งแต่แรกเกิดเลยเนี่ย ไม่งอแงงี่เง่าอ่ะ ถ้าเป็นคนก็น่ารักน่าเอ็นดูแต่เล็กๆ โตขึ้นวัยหนุ่มวัยสาวก็ไม่เฉฉวน ขึ้นจนสุดสายป่านจนกระทั่งวันเข้าโลง ตาย เขาก็จะตรงของเขาอย่างนี้แหละเชื่อสิ เอามา